สนับสนุนโดย น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ บริษัท ทอมมอส จำกัด
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่ Rimtang Channel ครับ ผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับกาแฟดำยามเช้าๆนะครับ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของวันจันทร์ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เหลืออีกวันเดียวก็สิ้นเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ ก็เตรียมเข้าดาวเข้าสู่ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเดือนธันวาคมอีกเดือนเดียวนะครับ ที่เราจะได้ทำงานกันนะในขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยนะครับก็ที่ประเทศกัมพูชาก็มีข่าวด่วนๆมาก็คือจากสำนักข่าวรอยเตอร์ รายงานว่าสมเด็จ กรมพระนโรดม รณฤทธิ์นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้สิ้นพระชนม์ลงลงแล้วลงแล้วนะครับที่ประเทศฝรั่งเศส ขณะนี้มีพระชนมายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี นะครับหลังจากที่ใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ ก็ทั้งนี้เนี่ยสมเด็จนะครับนโรดมนั้นเป็นพระโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระนโรดมศรีหนุอดีตกษัตริย์นะครับแห่งกัมพูชาและเป็นพระเชษฐาต่างพระมารดาและ นะครับของพระบาทพระบรมนาถนโรดมศรีหมุนีกษัตริย์แห่งกัมพูชาองค์ปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ ก็งานนี้เนี่ย <coughs> สมเด็จพระนโรดมรณฤทธิ์นั้นทรงเป็นหัวหน้าพรรคฟุนซินเปกเคยชนะการเลือกตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยร่วมกับสมเด็จฮุนเซนก่อนจะถูกขับไล่ออกจากตำแหน่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยฮุนเซนที่ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่จนปัจจุบันนี้นะครับก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับชาวกัมพูชานะฮะก็นี่เป็นข่าวด่วนๆเข้ามานะจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ เรื่องราวของนะครับไวรัสยังคงเป็นที่ถกเถียงกันว่าทำไมมันมี ออกมาเรื่อยๆแล้วก็ต่างสายพันธุ์ซึ่งประชาชนเองก็บอกว่างานนี้เนี่ยสงสัยจะเป็นการล้างโลกจริงๆนะครับและเรา เราเองเราต้องอยู่กับมัน นะไปให้ได้นะไวรัสเราต้องอยู่กับมันครับเราคงไม่สามารถอาศัยสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยขยายนะครับกรอบในเรื่องของการป้องกันไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะครับการหากินนะครับหารายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัว นะครับแบกเรื่องเกี่ยวกับภาระหนี้สินนะครับรายได้ไม่มีแน่นอนครับว่าภาระหนี้สินมันเพิ่มแน่นะครับตรงนี้เราจะอยู่กับมันแบบไหนมากกว่าที่เราจะบอกว่า เราควรจะอยู่กับมันแบบไหน เหมือนเหมือนกับไวรัสคอมพิวเตอร์แหละครับคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ต้องมีโปรแกรมป้องกันไวรัสต้องสแกนต้อง detect ต้องเอ่อนะครับจัดการไวรัสทุกๆวันเหมือนกันนะครับ นี่คือนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังไว้เสมอนะครับก็คือว่าชีวิตคนเรานะครับเราต้องอยู่กับสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาตามอากาศตามอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเราปฏิเสธการระบาดไม่ได้หรอกครับเดินผ่านผู้คนไปทานอาหารไปเที่ยวเจออยู่แล้วครับ นะครับถ้ามองกันอย่างง่ายๆคือวันนี้เราไม่ได้ให้ความสนใจมันเนี่ย มันจะดูแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าสภาพโดยทั่วไปมันจะแข็งแรงโดยอัตโนมัติมากกว่ามันจะไม่มีคลัสเตอร์ใหม่เพราะไม่มีใครมาแถลงว่าติดคลัสเตอร์นู้นติดคลัสเตอร์นี้ นะครับเราไม่ต้องมาคอยตามข่าวว่านะครับตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยได้ซื้อวัคซีนได้มีการนัดฉีดวัคซีนมีการไปให้ประชาชนได้ไปฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามนะครับตามมาตรการแต่จริงๆแล้ว ว่าก็ว่ากันแล้วเนี่ย เราไปให้ความสำคัญกับเรื่องของโคโรนาไวรัส แล้วก็ไวรัสสายพันธุ์ต่างๆนะครับอย่างโอไมครอนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยครับเห็นบอกว่ามีพันธุ์ใหม่เข้ามาจากแอฟริกา ก็โหมกระพือหน้าข่าวกันไป นะครับมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เรามองดูคือมันเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ศบคจะประกาศขยายเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่ง เราก็จะเจ็บ เจ็บตัวกันอยู่อย่างนี้ครับนะครับเที่ยวก็ไม่มีความสุขนะครับจะไปไหนแต่ละทีก็ต้องมีเรื่องของวัคซงวัคซีนที่ต้องฉีดกันโชว์กันนะครับมีหมอพร้อมที่คอยตรวจสอบการเดินทางของคุณอยู่เสมอนะครับนั่นคือสิ่งที่มันลำบากยากเย็นครับ ฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องผู้ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับนะครับงานสาธารณสุข มันเป็นหน้าที่นะครับหน้าที่ของคุณจะต้องหาแผนและวิธีการป้องกันที่ดีแต่ไม่ใช่อาศัยศบคขยายเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมันไม่ดีเพราะว่าการทำธุรกิจการหารายได้ นะครับมันไม่เกิดขึ้น ดัชนีมวลรวม จี ดี พี มันไม่เป็นบวกขึ้นมาตอนนี้มันติดลบดำดิ่งขนาดนี้ท่านก็ยังมีการไปฉลอง ในกลุ่มพรรคร่วมไปฉลองน่นฉลองนี่กันเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนาน แต่ใบหน้าที่เกิดขึ้นบนบนใบหน้าของผู้นำประเทศก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่ได้มีความสุขเลยนะครับตอนนี้ทุกข์เต็มหัวใจผมเชื่อว่าอย่างนั้นและวันนี้ ความเป็นผู้นำความเป็นหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐ เลขา หลายๆคนผมมองว่าวันนี้เนี่ย มันมันแตกละ เป็นพรรคที่แตกแล้วครับ ไม่ ไม่สามารถที่จะมาปลองดองอะไรกันได้แล้วนะครับผมเชื่อว่า วันนี้เรากำลังนับถอยหลัง ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่เราเห็นภาพข่าวก็จะเห็นว่ามีการ มีการล้มหมอนนอนเสือแน่นะครับในในในไม่กี่วันเนี้ยนะครับ เราไม่ได้แช่งแต่เราเห็น เส้นทางของคนที่เจ็บป่วยและเสียชีวิตก็ประมาณอย่างนี้หมอใดๆก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่พลเอกประวิตรเป็นอยู่ ต้องไม่เครียดครับวันนี้ท่านเครียดมากดูหน้ารู้เลย ดูหน้าเนี่ยทั้งที่ใส่หน้ากากด้วยแหละดูหน้าดูสายตาดูการนั่งระหว่างเลขากับหัวหน้าพรรคก็นั่งกันคนละที่ <laughs> ดูเหมือนไม่ค่อยแยแสกันนะครับเราก็เชื่อได้ว่าไม่นานนี้เราจะได้ฟังข่าวว่า ยุบพรรคพลังประชารัฐผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับและแนวทางการที่จะแตกไปอยู่พรรคไหนอะไรยังไงเนี่ยเราก็ตามดูไทม์ไลน์กันต่อไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็ มองว่านี่มันเป็นชะตากรรมอย่างหนึ่งเนาะใครที่ทำอะไรกับประเทศไว้เนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับ ชะตากรรมนะครับแน่นอนว่าจะเป็นในรูปแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของหน้าข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือจะมีเรื่องของโควิดโอไมครอนนี่แหละที่ก็บอกว่าตอนนี้ไปโผล่ที่ออสซี่แล้วก็ยุโรปลามไปถึงสิบประเทศด้วยกันนะครับมีคนติดเชื้อเยอะแยะมากมายจากแอฟริกาใต้นะครับมีที่แรงๆหน่อยประมาณสักร้อยสิบคนที่ก็บอกว่าสังเกตดูจากอาการแล้วเนี่ยคือมันมันมันลงไปที่มันไม่ใช่ปอดอย่างเดียวแล้วมันลงทุกจุดเลยนะครับปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยนะครับมันทำลายทุกอย่าง นี่ขนาดยังไม่เกิดสงครามนี่ขนาดยังไม่มีสงครามเกี่ยวกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์มหาประลัยล้างโลกการใช้ อาวุธที่เต็มไปด้วยไวรัสเนี่ย ยังไม่ได้ถล่มกันผมว่านี่เป็นการเทสเฉยๆมันยังมาขนาดนี้ นะมันยังมาขนาดนี้โอ้โหนี่ถือว่าถือว่าหนักครับถือว่าหนักนะครับงานนี้ครับ ในเรื่องของ ข่าวข่าวเกี่ยวกับทางด้านสังคมก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีการถอนตัวของทนายความนะครับที่เกี่ยวข้องกับนั่นแหละครับบ้านกกอกนะฮะลุงพลอะไรเนี่ยนะฮะนะครับจริงๆผมไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากนะครับผมถือว่าใครที่กระทำความผิดเนี่ยอยู่ในใจเนี่ยท่านคิดอยู่แล้วว่าท่านกระทำความผิด ท่านสารภาพไปตรงๆและท่านรับผิดชอบในส่วนที่ท่านดำเนินการนะครับท่านฆ่าเด็กได้เนี่ยแสดงว่าใจท่านไม่ปกติ ต้องนะครับสารภาพไปตามตรงนะครับก็ใครเกี่ยวข้องตรงไหน ก็เริ่มทยอยเปิดเผยตัวเองออกมานะครับไม่ช่วยก็แสดงว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างเราก็ไม่ต้องไปตามว่าว่ามันมีปัญหาอะไรขีดเส้นใต้ไว้อย่างเดียวผลประโยชน์ครับ ผลประโยชน์ครับผลประโยชน์อย่างเดียวนะฮะ ลุ้นคลังลดภาษีที่ดินอีกปีบรรเทาโควิดนะครับท้องถิ่นกทม เผยว่าตอนนี้การโอนการซื้อขายที่ดินเนี่ยมันลด ลดไปประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดวูบไปเลยนะครับ ลดวูบไปเลยนะฮะตอนนี้นี่เขาก็เลยลุ้นว่าให้กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับคุณอาคมเนี่ยนะครับได้พิจารณาดูซิว่าจะลดภาษีค่าโอนค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยเพิ่มเติมยังไงได้บ้างขยายอีกสักปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ นะ หลายๆหลายๆอย่างนะครับที่เราดูอยู่เนี่ยการแก้กฎหมาย นะครับสองฉบับเนี่ยเพื่อนับถอยหลังวันเลือกตั้งก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะสำเร็จแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับใครที่เกี่ยวข้องก็ต้อง ดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ประชาชน ไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวแล้วนะครับกำลังจะ แก้เสร็จแล้วจะเร่งดำเนินการในการส่งทูลเกล้าถวายนะครับให้ลง พระปรมิไทยนะครับลงนามให้เรียบร้อยนะครับก็มีเรื่องของเลือกตั้งคือสองใบนะครับใบหนึ่งคือสสเขตอีกใบหนึ่งก็คือเป็นบัญชีรายชื่อคือปาร์ตี้ลิสต์นะครับส่วนนอกนั้นก็จะเป็น รายละเอียดนะครับสสระบบเขตสี่ร้อยเขตนะครับสสระบบบัญชีรายชื่อร้อยคนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นกำลังแก้ไขบางบางอย่างนะครับที่มันมันไม่ค่อยถูกต้องแต่ยังไงเสียเนี่ยเราก็ยังมองดูว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นตัวชี้ชี้วัดว่านะครับถ้าเกิดว่า ตัวเลขมันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่พรรคฝ่ายค้านได้คำนวณกันมาเนี่ยนะครับยังไงยังไงเสียเนี่ยเขาก็มองว่าคนเก่าต้องมาเพราะว่ายังมีฐานเสียงขนาดใหญ่ที่นั่งหลับในสภาก็คือสมาชิกวุฒิสภาทั้งหลายที่กินเงินเดือนเดือนละ สองแสน กว่า สามแสน เนี่ยนะครับที่นั่งหลับอาชีพคือนั่งหลับไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาบอกให้ยกยกเรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเรื่องยกมือในสภาเนี่ยก็อยากจะถามเหมือนกัน อยากฝากฝากฝ่ายค้านไปถามหน่อยนะครับยิงคำถามสั้นๆที่ประชาชนอยากรู้ นะครับ ใครนะครับถามนายถามนายกถามรัฐมนตรีเลยใครไม่มีการคอร์รัปชันบ้าง ยกมือขึ้น ใครหรือในสังกัดกระทรวงของท่านเนี่ยไม่มีการคอร์รัปชันบ้าง ยกมือขึ้น ดูซิเราจะดูว่าจะยกสักกี่คน ผมว่าผมเดาโดยไม่ต้องนั่น นิ่ง ผมฝากฝ่ายค้านไปทำการบ้านนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เราก็พอดูออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในรัฐสภาถ้าเกิดยิงคำถามนี้ไปป่วนแน่ครับประท้วงกันให้วุ่นวาย จริงๆรัฐบาลกับฝ่ายค้านเนี่ย มันเหมือนกับ ถ้าประชาชนมองเหมือนน้ำสองสีแต่ในความเป็นจริงแล้วท้ายที่สุดเนี่ย เหมือนมีการเกี้ยเซียในการทำงาน นะครับเขาเขา เขาทำให้ประชาชนมองเห็นว่ามีความเข้มแข็งเข้มแข็งในการที่จะต่อต้านอะไรบางอย่างแต่ในความเป็นจริงแล้ว ก็เหมือนทีเขาทีเรา นะครับเกื้อ กูลกันไปนะครับคุยกันไปประธานวิปเอาว่าไงคุยกันนะ ทีนี้ภายในพรรคก็ต้องหารือกัน นะพรรคคิดยังไงก็ว่ากันไปตามนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ที่ประชาชนมองอยู่คือเกียร์เซีย เกื้อหนุน มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับหลังฉาก เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ในความเป็นจริงแล้ว ได้พี่เดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ประมาณอย่างนี้ผมว่านะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับใครอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ในฝ่ายไหนก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ทำให้ดีที่สุดประชาชนเขามองอยู่วันนี้มองด้วยความรู้สึกว่า ความหวังนะครับที่ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะฝากไว้ที่ใคร การแก้ไขปัญหาความยากจนการแก้ไขแก้ไขปัญหาราคาข้าวเออเมื่อวานผมได้คุยกับผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับ การผลิตข้าวนะครับชาวไร่ชาวนาเนี่ยไม่ได้ผู้ประกอบการนะครับเพราะปัจจุบันนี้เขาไม่ขายข้าวกันแล้วนะครับ เพราะราคาข้าวมันถูกมากแต่กับประมาณโลละห้าบาทเนี่ยเขาบอกเขาเขา เขาเก็บข้าวไว้ดีกว่าเขาไม่ขาย ไม่มีค่าในการขายเขาไม่ขายเพราะถ้าขายไปหนึ่งคือราคาปุ๋ยราคาค่าใช้จ่ายค่าเกี่ยวค่าคนงานค่าอะไรอะค่าปลูก ทุกอย่างมันคือค่าใช้จ่ายทั้งหมด ไม่คุ้มสำหรับโลละห้าบาทเขาก็เลยไม่ขาย เก็บไว้แจกยังจะได้บุญได้กุศลมากกว่าอันนี้คือพูดจากคนที่ทำนาที่ภาคอีสานนะครับเมื่อวานนี้พอดีว่า ไปนั่งทานข้าวแล้วเจอนะครับไปนั่งทานโจ๊กนะครับที่ซอยเสนามาเขาก็บอกโห ของ ของหนูนี่ได้เยอะนะครับผลผลิตปีนี้แต่ ไม่ขายกันทั้งบ้านเพราะโลละห้าบาทใครจะไปขาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ ไม่พูด สักคำก็ไม่พูด ไปพูดอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับว่าตัวเองถ้าถ้าตรงๆก็คือว่า มันมีอะไรบวกๆก็คุยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้เนี่ยการประกันราคาชัดที่สุดคือราคาเรื่องเกี่ยวกับ น้ำยางน้ำน้ำจากถ้วยเนี่ยน้ำยางเวลาเขากรีดมันจะลงถ้วยประกันราคาถ้วยเนี่ยน้ำยางถ้วยเนี่ย ยี่สิบสามบาทแต่ชาวบ้านบอกมีคนไปขอรับซื้อเนี่ย ประมาณสิบห้าถึงสิบหกบาท เห็นส่วนต่างไหมครับ ส่วนต่างระหว่างตรงเนี้ย หายไปไหนใครได้ ใครได้ อันนี้ต้องตามกันต่อมันเจ็บปวดนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่พูดความจริงกันเนี่ย นะชาวสวนยางนะครับสวนปาล์มอีกเหมือนกัน ก็ไม่ใช่ดีนะครับชั่วโมงนี้แต่ราคาในต่างประเทศเขาบอกว่าเขาทำดี ได้ราคาดี มีคนมาตัดราคาซื้อในราคาที่จากสวนเลยนะครับให้ในราคาอย่างนี้แต่ไปขายอีกราคาหนึ่ง มีส่วนต่างอีกมีประกันราคาสวนสวนยาง เกี่ยวกับสวนปาล์มอีกนะครับยางถ้วยอีก โอ้ประกันราคากันขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อราคาถูกได้ประกันราคาก็มีส่วนต่างหกบาทเจ็ดบาท ใครได้ <coughs> ข้าวก็เหมือนกัน วันนี้ ราคาข้าวห้าบาทหกบาท ผลผลิตจากข้าวก็คือเป็นของคนส่วนใหญ่ทางภาคอีสานกับภาคเหนือภาคกลาง คนที่ไม่เป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงคือคนภาคใต้ที่ทำเกี่ยวกับอาชีพสวนยางเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดๆก็ตามที่ท่านได้ทำนะอย่าสองมาตรฐาน ทำอะไรก็ตามทำมันจริงๆจังๆพูดกับชาวบ้านอย่างจริงๆจังๆท่านจะ ได้รับการเชิดชูนะ แต่วันนี้อาจอาจก็อยากจะเข้ามาเป็นรัฐบาลอีกแล้วนะครับเดินสายหาเสียงเลือกตั้งทั้งที่ผลงานเนี่ยชาวบ้านก็ดูอยู่ว่า คุณมันลอยถ้วยไม่ได้เรื่อง อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องในเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตนคุณจะไม่ได้ให้ความสนใจ นับตั้งแต่หน้ากากนับตั้งแต่ วัคซีนนับตั้งแต่ ราคายางนับตั้งแต่ราคาอะไรต่างๆนานา ท่านเล่นเอง นะครับก็เรียกว่าชงเองกินเองอะฮะ รัฐบาลก็ทำเอาหูเอาหูไปนาตาไปไล่เพราะเป็นพรรคร่วม นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เราไม่พูดเราไม่บอกเราไม่คุยผมก็ไม่อยากพูดไม่อยากบอกไม่อยากคุยเพราะอะไรไหมครับชาวบ้านเขาเอื่อมละอากันเต็มทีแล้วไปเถอะครับ โชคดีมีความสุขนะขอให้ได้กลับมาอีกทีนึงนะ คนที่เลือกเข้ามานี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนแล้วครับงานนี้นะครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ